สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Jazz 1.5 นะฮะ รุ่น V ปี 2016 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน 8,000 ประกันจ่ายตามจริง หรือจะจัดรวมกับค่างวดก็ได้นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะ 6 ปีหรือ 7,000 ปลายๆครับ 7 ปี รถสวยไม่ได้ป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอด เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลสบาย ภายในสวยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุเครื่องเล่นเป็นจอนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะสภาพสวยเลยครับไม่มีขาดไม่มีแตก ปุ่ม push start นะครับ มีกล้องมองถอยหลังนะครับ ภายในก็สวยๆแล้วไมล์กริบ อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจดูรถได้ที่โรบินสันราชพฤกษ์นนทบุรีครับ